พอเรียนวิชาได้แล้วก็ ขั้นทดลองที่ภาคปฏิบัติ ก็พาลูกน้องไปแล้ว ไปไปนั่งที่นั่นเรา ไปถึงที่มันที่นี้จะมีเสือแล้วก็ไปนั่ง ครูก็นั่งละไล่มนต์กันเลยสิพอไล่มนต์กันแล้วตัวนั้นมันอยู่ใกล้ก็มาก่อนแล้ว มาก็เหมือนสัตว์บ้านว่างั้นนะ คือมา มาแบบไม่มีสติสตังเหมือนสัตว์บ้าน มา เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนั้นมาเดี๋ยวตัวนี้มาบางทีมาถึงถึงสี่ตัวก็มีว่างั้นนะ นานๆมาก่อนมาหลังมาแล้วแต่ตัวไหนอยู่ใกล้อยู่ไกล นี่ด้านหลักนี้ ลูกศิษย์นี่ตัวสั่นเท่านั้นอ่ะ เรียนวิชาสือขี่เสือเจอกัน แล้วบอกเอานี่ไปขี่เอาตัวนั้นมา ขี่มันนี่มาครูนี่ นี่ขั้นทดลองขั้นทดลองอย่างนี้ก่อนนะ ไปไม่ได้ใครก็ไปไม่ได้กลัว มีอีตาคนนี้คนเดียวไปได้ เหตุที่ไปแกมีเหตุผลนึงนะ เรื่องกลัวนี่กลัวจนจะก้าวไม่ออกจะว่างั้นนะ แต่เชื่อครู ถ้าครูไม่เก่งจริงเสือมันจะมาอย่างนี้ได้ยังไงว่างั้นนะ นี่มันมาเหมือนกับสัตว์บ้าน เหมือนสัตว์ไม่มีหัวใจ ดุ่มดุ่มดิมดิมมาอยู่งั้นมานอนอยู่ เป็นเพ่นพันผ่านตามภาษีภาษาเหมือนกับ อะไรเหมือนกับสัตว์บ้านว่างั้นเถอะนะ บอก ลูกศิษย์นั่นน่ะ ทั้งบอกทีละคนคนไม่ได้เรื่องเลย บอกสุดท้ายก็บอกแกก็บอกว่างั้น เขาบอกแล้ว เอาไปขี่ตัวนี้มา ไปก็โอ้สละชีวิตเลยว่างั้นแกว่านะ สละชีวิต ไป ไอ้ครูกับลูกน้องลูกศิษย์ก็นั่งเต็มอยู่นั่น มันก็อยู่นั่นก็ขี่มาหาครู นี่เขาฝึกเบิกค่าภาคภาคปฏิบัติเอาเบื้องต้นนะดูฟังที่ พอขี่ตัวนี้มาแล้วตัวนี้ก็มานอนอย่างนี้มาไปขี่นั้นมาอีกเนี่ยบอก บอกคนนี้แหละก็ไปขี่มาอีกค่อยหารขึ้นไปหารขึ้นไปว่างั้นนะ นี่ไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไร แล้วไปขี่ตัวนี้มาแล้วขี่ตัวนั้นมา แล้วบอกให้พวกนี้ไปขี่มันมานอนอย่างนี้ให้ไปขี่ก็ไม่ยอมไปพวกนี้มันตัวสั่นอยู่เลย นี่เป็นภาคแรกนะภาคแรกทีนี้พอพอไล่มนต์มันไปมันกับปุ๊บปั๊บไปเลยนะพอพอพอไล่มนต์นั้นแล้วมันก็ไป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 เลย นี่นี่ภาคแรกนะภาคปฏิบัติภาคแรกที่ที่ภาคที่สอง เอาทดลองอยู่นั่นจนกระทั่งแน่ใจซะก่อนนะไม่ใช่หนหนึ่งหนเดียวนะแต่หลายหนแต่สุดท้ายก็ไปด้วยสองคนเท่านี้แหละพวกนั้นไม่ไปด้วยแล้วไปก็ ให้มาขี่มาหาครูครูไล่มนต์แล้วมันมา จนกระทั่งแน่ใจเป็นยังไงแน่ใจแล้วยังว่าวิชานี้เป็นยังไง พอแน่ใจแล้วอ้าวที่นี่ภาคภาคที่สองนะที่นี่นะ ครูนั่งอยู่นี่ให้ลูกศิษย์ไปนั่งโน้น แล้วให้ลูกศิษย์เป็นคนไล่มนเองนะ แล้วให้เวลาเสือมาแล้วให้ขี่เสือมาหาครูนี่นั่นเป็นภาคที่สองนะ ฟังนี่ท่านอาจารย์เจี๊ยบ ไปนั่งเห็นกันนะให้ไปนั่งโน้นแล้วก็เป็นให้ไล่มนไปไล่มนเรียกเสือมาพอเสือมาแล้วให้ขี่เสือมาหาครู นะ แล้วขี่มาได้จริง อันนั้นก็ เป็นที่แน่ใจแน่ใจแล้วที่แน่ใจแล้วนั่นแหละตั้งนั้นออกจากครูได้ จะไปเรียนตรงนู้นจึงมาอยู่นี่โอ้จะขี่จะเสือทั้งนั้นแหละ เขารู้กันทั้งบ้านเขาเห็นก็มี ก็เห็นจะขี่เสือขี่เสือก็มีพวกส่วนมากพวกพรานเห็น เรื่องสติมันเก่งมากว่างั้นคิดว่าสติหรืออะไรก็ไม่ทราบนะ ไอ้ถ้าคนเดินมาเป็นหมู่เป็นพวกก็เป็นอย่างหนึ่งนะ ขนาด สะพานนั่นอ่ะมันจะดิ้นอยู่นะทางนี้นะอาการของมันนะ มันจะโดดหนีแล้วนะเราขี่มา คือบางที ไปหลงป่าหลงรกบางอะไรบางบางทีเหนื่อยบางไล่มนขี่เอาเสือมาขี่หน่อย ขี่ขนาดหกศอกไว้เป็นท่ากันเขาว่าแกว่างั้นนะ ขนาดหกศอกนี่ขี่ไปไม่ถึงไหนพาเราล้ม ตั้งเจ็ดแปดศอกขึ้นไปเก้าศอกไปขี่ได้ชนมางั้นนะ อืมขี่ได้ไกลแต่ขนาดหกศอกไว้เป็นท่าละขี่ไปได้สักเฮ้ย ไม่ถึงสิบเส้นพาเราล้ม คือเวลาเราไล่มันตัวไหนอยู่ใกล้มันก็มา นี่หรอก ที่ได้เป็นพรานเวลาจะไปหา ล่าเนื้อเนี่ยบางทีเราไปเที่ยวในป่าอะไรเนี่ยไม่ทราบเหมือนกันมันดุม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 มาตามหลังเนี่ย มาแล้ว เหมือนหมานี่แล้วกัน โอ้ไอ้หนูมาอะไรเนี่ยถ้าวันไหนมันมาด้วยงั้นไม่ได้ถึงท่าละว่างั้น เหมือนหมานี่นะมันไม่เหมือนธรรมดานะเหมือนหมาในบ้านเรา เนี่ยตอนที่เรายิงเนื้อเจ็บนะที่เราตามรอยเนื้อนี่ มันดุมดุมมาตามหลังเนี่ยเรื่อยมาตามหลังเรา มันมาแต่เมื่อไรไม่รู้ ที่พอเราดูรอยเนื้อมันแปลกประหลาดมันมีวกมีวนมันจะนอนนั่น เนื้อเจ็บมันก็วกวนเหมือนกันเนื้อเจ็บมันจะนอน ทีนี้ถ้าพอถึงจุดที่เราจะไปยิงเนื้อนี่ เนี่ยเราต้องเอาอะไรให้มันนะ เอาผ้าบางอะไรบางทิ้งมันมันเฝ้ามันเฝ้า ถ้าเป็นของเรานี่ทิ้งไว้มันเฝ้า แล้วเราก็ไปมันไม่ไปด้วยบอกมันอยู่นี่ จะไปพอปืนป้างนั่นนะ ถึงแล้ว ถึงแล้วถ้าหากว่า มันไม่ตายก็ไล่กัดเลย ถ้าตายแล้วก็ไปก็ขึ้น นั่งอยู่บนหลังสัตว์แล้วเอาไปเหมือนหมาเรา นี่พี่นอนได้ตื่นหนึ่งตื่นขึ้นมามานอนมานอนอยู่ด้วยแล้วเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นนะ เราไม่เรียกก็ตามมันออกมาเองของมัน อย่างนั้นก็มี นี่แปลกนะท่านอาจารย์เสียฟังสิ คือเราไม่เรียกมันก็มาเองเหมือนเหมือนกับเรากับมันมันจะไปสนิทกันอะไรก็ไม่รู้
ผมไม่เคยได้ยินทางไหน
โอ้ได้ยินนะผม ชัดเจน
ต้องมีคนเล่า
แล้วคนในบ้านนั้นเขาพูดกันทั้งบ้านเลย เรียกว่า อีตาขี่เสือ มันมีวิชา
มีเขาเล่าเรียนวิชางู มี
นี่เรียกขี่เสือเนี่ย
วิชาเสือเคยได้ยินนะ
แต่เขาห้ามฆ่าเสือนะ ไอ้ขี่เสือแล้วห้ามฆ่าวิชางูก็ ก็ห้ามฆ่างู งูกัดนี่เป่าเป่าออกไปเลย พิษออกไปเลย น้ำเขียวปื้อเลย นี่อาจารย์มหาสมภพท่านพูด ท่านพูดท่านเห็นต่อหน้าต่อตาท่านพูดให้ฟังอยู่เชียงใหม่ แปลกดูนะ ท่านพูดถึงเรื่อง เขามีวิชาเป่างู งูงูกัดนี่ นี่เป่านี่เป่าแล้วเอาใส่น้ำขันน้ำแล้วก็เป่าลงไปเป่าลงไปแล้วก็ น้ำเขียวปื้อเลย ถ้าหมอนี่ได้ได้เป่าได้ทันได้เป่าแล้วไม่ตายว่างั้น ห้ามฆ่างู พวกไสยศาสตร์นั่นก็อันของมันเหมือนกัน พวกอยู่ยงคงกระพันนั้นพวกไสยศาสตร์ ทั้งนั้น ทุกวันนี้ไม่มีใครนั้นมันก็ไม่มีเลย ว่าไง
วันนี้นะครับนี้
อืม แต่ก่อนถ้าลงว่าเสือแต่มันเขาไม่เรียกว่าเสือเขาว่านักเลง เขาเป็นนักเลงเขาเป็นนักเลงคนนั้นคนนี้ละโอ้ มีแต่เหนียวทั้งนั้นน่ะ ทุกวันนี้เสือเสือแต่ใจนะ ตายที่หน้าที่หน้าเลยก่อนยิงไม่ได้เรื่องจริง แทงก็ไม่เข้า ไสยศาสตร์ เป็นเรื่องป่าเรื่องดง มันเปลี่ยนแปลงไปขนาดนั้นแหละ หมดแต่อย่างบ้านผมเป็นบ้านป่าบ้านดงบ้านสัตว์จริงๆสวนสัตว์ทีเดียวเลย หมดเลยไม่มีเหลือผมไม่นึกว่ามันจะเป็นไปขนาดนี้ หมูป่านี่เป็นเป็นร้อยแต่ละฝูงฝูงมันไปไหนนี่แหลกไปหมดเลยนะผมได้เห็นด้วยตาผมเอง นี่ก็ผมเป็นเด็ก มาถึงพอแตกหนุ่มนี่มันก็ยังมีมากอยู่นะ แต่มันห่างไกลไปหน่อยแล้ว พอแตกหนุ่มนี่ห่างไกลมันอยู่ไกลหน่อย ไปนู่นแหละ ที่บ้านอะไรโคกราชโคเลือดมีเยอะถึงนู่นแล้ว ใกล้บ้านคนนี้มีแต่ ฝูงหนึ่งประมาณสามสิบยี่สิบไปอย่างนั้นแหละอยู่ทางแถวๆนี้ พอถึงนู่นแล้ว มันไปที่ไหนนี่แหลกไปเลยอ่ะมันเหมือนกับวัวฝูงนี่ แหลกไปเลยเรา ตามรอยมันเราไม่ต้องตามมาเดินไปเรื่อยๆไปเลยเพราะมันมัน มันแหลกไปให้เห็นหมด หมด อาจารย์ชอบแม่ท่านยังเห็น วัวป่า วัวแดงกันอ่ะ ท่านไป อยู่โน่นทางโน้นในดงนั่น ไปอยู่กับพวกเขาตักน้ำมันยาง ใช้กินข้าวเขาไปภาวนา นี่ออกมาออกมานั่นเนาะพอออกมาถึงโคกตะวันบ่ายอะไรนี่ ออกมาโอ้โห วัวแดงอ่ะ เป็นฝูงใหญ่จริงๆนี่เหมือนกับไอ้วัว คือฝูงที่เขาเลี้ยงไว้ในบ้าน จนท่านไม่ได้คิดว่าเป็นวัวป่านั่นแหละคือมันมันตั้งหน้าไปทางนั้นท่านก็มาทางนี้มีทาง เรียกทาง บ้านมาอะไรบ้านนาหัวคนหัวเคนบ้าน เขาไปตักน้ำมันยาง ทางเขาไปทาง โลกๆแหละ มันมาโคกตะวันวาย หน้ามันหันหน้าทางโน้นมันจึงไม่ได้มองมาเห็นคน ท่านก็เดินไปโอ้โห เหมือนงัวอย่างนี้ก็ต้องแท้ ไผมาเลี้ยงงัวบ้านผมมีมูนี่มันก็มีบ้านผมบ้านเดียวนี่มันเลี้ยงงัวตายไก่แท้นี่
อืม
พอวาง พยางไปมันนั่งปุบปับปุบปับปับ งัวมันที่ยังไม่แท้มันจะไปหากินยังผูกว่าอีแหละมันคล่องตัวเลยงัวป่า มันไผเจ้าของไปใช้ว่าเฮ้อผมบอกว่ามันแตกฮือทีเดียวถึงหมดเลยนะ เหี้ยงเลยโอ้ยมันเร็วพึบเดียวเลยหายยับหมด เจ้าของไปใช้ ว่า เพิ่นก็ว่าเออพี่ว่าแล้วเฮาก็ได้เป็นเพิ่นว่าเนาะก็บ่ได้คิดว่าเป็นงัวป่าแม่น
ครับ
ก็คิดว่างัวบ้านเพราะมันมากก็มากนะมันบ่ทันแล้วอย่างหน่อยผมบ่ต่ำกว่าสามสิบแล้วเป็นว่า ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่มากปับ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 มันไปคล่องตัวมันละ เพราะว่าเจ้าของไหนบ่ปล่อยงัวเป็นพันอย่างมื้อนี้พอวางนั่น ฮึบทีเดียวเลย หายยับเลยโม่มันเร็วแต่เร็วฮึบทีเดียวเห็นว่าโอ้ยงัวป้านี่คือตัวดิ นี่ผมยังชอบไอ้คนว่าฟังขนาดนั้นฟังสิมันมากมันมาก หมด ศูนย์พันเนี่ย เขาใหญ่มันจะมีสักกี่ตัวนะวัวแดงพวกกระทิง มันก็จะมีอยู่เขาใหญ่นั่น
ใหญ่โคราช
นั่นแหละโคราชนะ ที่เป็น วนอุทยานของเขานั่นนะ
เขาเลี้ยงไว้
เออเอาเขาก็รักษาไว้สิใครไปแตะเขาไม่ได้เขายิงเลยคน ถือปืนเข้าไปแถวนั้นไม่ได้เขายิงมาเลย ฟังว่าหัวหน้าคนนี้บู๊รักสัตว์มากกว่านั้นนะ รักษามาเออบ้านเขาเขาปลูกบ้านนะคนไปเช่า ตาอากาศดูสัตว์ก็มีเยอะนี่นะ เขาเล่าให้ผมฟังกรุงเทพไปดูกลางคืนมันออกมากินเพื่อนๆมันผ่านเต็มไปหมดนี่มันไม่ได้กลัวคนว่างั้นนะ พวกกวางพวก กระทิงพวกอะไรมันมาเพื่อนๆมันผ่าน มันเหมือนสัตว์บ้านหรอมันไม่ได้กลัวคนเพราะเขาไม่ทำไมมัน มันจึงไม่ออกหนีไปไกลจากคน ช้างก็มี แต่เสือมันก็มี โง่ถ้าลงสัตว์เนื้ออยู่ที่ไหนเสือมันต้องมี
เขาออกโทรทัศน์ต่างๆเขาออกโทรทัศน์
ที่เขาใหญ่เหรอ
ครับผมเคยเห็น
เป็นไง เขาออกเป็นไง
ครับช้างเชื่องเนี่ย
อืม
แต่เห็นในช้าง
เขาเขาถ่ายภาพมาออกโทรทัศน์เลย
ครับ แต่คนนี้ก็เขาไปขโมยเลย
ขโมยเรื่อยเนี่ย
คราวนี้มีมีเป็นเรื่องกันครับ ไอ้พวกนี้ไปยิงพวกนั้นตายแล้วก็ ไต่สวนกันยุ่งไปครับ พวกที่จะมาขโมย
แต่ยังไงมันก็ต้องให้
แต่ทีนี้เขาไม่งั้นนี่นะ ไอ้ทางการมันไม่งั้นมันเอาผิดไอ้พวกที่รักษา
นะฮะ
ครับ ไอ้พวกที่รักษานี่ผิด ผมดูในหนังสือพิมพ์ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นสัตว์จึงหมดครับ
ดังนั้นใส่ก็หมด
ครับ
ทำให้อำนาจผู้นี้มา
ครับ มันต้องให้อำนาจเด็ดขาดเลย
อืม
ใครก็ล่ำเข้าไปในที่นั้นถ้ามีอาวุธเป็นต้องตัดสินแบบนั้น เป็นไม่ให้อย่างนั้น
เมืองไทยเราไม่ค่อยค่อยจังกับอะไรนะ
ครับไม่เหมือนอย่างเมืองนอกครับ
อืม เมืองไทยเราไม่จริงไม่จังกับอะไรนักนะ เคยฟังพวก
ยิ่งค้นอะไรมันก็ยิ่งชัดเท่านั้น ครับ มันมันถูกจริงๆผม
มันต้องอย่างนั้นนะ
ครับ
ที่ปัญญาเป็นของฝึกได้ให้มีกำลังมากและกว้างขวางละเอียดไปได้ เรื่องอาศัยดูปัญญาแล้วรู้การนะก่อน ก่อนมันก็ตั้งตัวได้ มันก็ดำเนินงานของเรามันคล่องตัวเข้าไปคล่องตัวไปเรื่อย ก่อนก็หมุนติ้วเลยกัน แต่ดูนะเรื่องการปฏิบัตินี้มันทำไมไม่ลืมนะ เรื่อง เราเรียนมามากน้อยลืมไปหมด ข้อห้าปฏิบัติที่เราปฏิบัติมาตั้งแต่ต้นที่เราเริ่มจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้มันไม่ได้ลืมนะ เพราะมันเป็นความจริงมันอยู่กับใจนี่ ไม่ทำลืมนะ ความจำก็อยู่นู่นความพีนู่นความพีนี่มันก็ลืม เป็นชื่อของ กิเลสตัณหา ชื่อของอรรถของธรรม ชื่อของมรรคผลนิพพาน เรื่องราวของคนนั้นคนนี้สัตว์นั้นสัตว์นี้ที่ท่านพูดเป็นนิทานไป ได้แล้วมันจำจำได้แล้วมันลืมหมด แต่เวลาปฏิบัติทางด้านจิตใจนี่มันปรากฏขึ้นมาอะไรๆแล้วมันไม่ลืมหรอก นี่ก็เข้ากับที่พระนาคเสนตอบพยายามยิง คือว่าสิ่งที่ท่านหลงลืมท่านก็หลงลืมเหมือนกันกับคนทั่วไปว่า ถึงท่านไม่ลืม ก็มี อะไรท่านหลงลืม เช่นอย่าง ก็ ก็มันจำชื่อจำเสียงผู้คน อย่างนั้นบ้านนี้ หรือ เรียนอัดเรียนทำจำได้ลืม พูดตรงย่อๆในส่วนที่ไม่ลืมก็คืออริยสัจสี่ อริยสัจท่านไม่ลืมเลย วัน ตรัสรู้จนกระทั่ง วันรู้ธรรมจนกระทั่งวันนิพพาน ไม่ลืม อันนี้เข้าได้จริงๆเข้าได้กันสนิทกับหัวใจเรา ผมไม่ลืม ปฏิบัติที่ไหนอยู่ที่ไหนเป็นยังไงไงนี่ มัน เปิดอย่างนี้ก็มันอ่านได้เลยพูดง่ายๆพอเรา ย้อนรู้เรื่องนี้มันรู้ไปหมดเลย
เขาตอบพระนาคเสนหมดเลย
อืม
ผมไม่ได้ยินว่าคุณอย่างนี้ ไม่ได้ดูจบ
ผมไม่อยู่ รู้นะไม่มีปัญหา
ผมดูอยู่ผมไม่เจอตรงนี้
ผมดูจนจบจนจบ พอพูดถึงการค้นคว้าถือโอ้โหผมไม่ใช่เรื่องกันนะ หนังสือพระไตรปิฎกเรื่องต่างๆ ค้นคว้า นี่ทุกทุกวันนี้ขี้เกียจไม่สนใจอะไรเดี๋ยวนี้ แม้แต่หนังสือก็มีในผมก็ไม่เคยมาเอาไปดู ไม่ขี้เกียจ ความค้นคว้าตรง
บางทีตั้งสามปีสี่ปีไปอยู่สักทีต่างๆบางทีผมเนี่ยขี้เกียจ
อืม อืม
หนังสือ แต่ก่อนดูวินัยมากดูปฏิภาณ มหาขันธ์
โอ้โหขาผมพูดตามความจริงไม่รู้ว่าจบกี่เที่ยวนะ
ครับ
อืม
เอามาอ่านในพรรษาตลอดเวลา
อ่านจนจบจนจบเร็วพระขาเนี่ยไม่รู้กี่เที่ยวเลย เพราะผมมัน อะไรมัน เพราะภาวนามันเกี่ยวกับโทษใช่ไหมล่ะเราต้องได้ดูเต็มที่ หมดกรรม